จ้า สบายดีปีใหม่เด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพิมปากเซคือเก่าเด้อจ้า กะคลิปนี้สาวพิมกะถ่ายอยู่ห้องเนาะ พิมเองกะบ่ได้เคาท์ดาวน์เนาะจ้า กะได้ยินเสียงจูดข้าวโพดเนาะ เลยลุกขึ้นมาถ่ายคลิปเนาะจ้า กะเป็นตาม่วนเนาะ พิมเองกะเลยมาถ่ายคลิปเพิ่นจูดพลุกันเนาะ กะเป็นเวลาเที่ยงคืนเป๊ะเลยเนาะจ้า สาวพิมปากเซกะขอสบายดีปีใหม่ ปีกระต่ายทองเนาะ กะขอให้พี่ๆทุกคน แล้วกะจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วกะครอบครัวของสาวพิม แล้วกะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ญาติมิตรของสาวพิม แล้วกะพี่ๆทุกคนเนาะจ้า จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะจ้า เรื่องที่ผ่านมาก็ขอให้ผ่านไปในปีเก่าเดือนเก่าเนาะ เรื่องที่บ่ดีเนาะจ้า กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ปีใหม่ ปีกระต่ายทองเด้อจ้า กะขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดปีไปเด้อจ้า กะไปรับชมพลุต่อเด้อจ้า เสียงดังอยู่ตุ้มต่ำตุ้มต่ำเนาะจ้า พี่ๆทุกคนเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้สาวพิมปากเซกะสิขอจบคลิปลงส่ำนี้เด้อจ้า พิมกะสิขอโตไปนอนต่อก่อนเนาะจ้า พิมกะลุกขึ้นมาถ่ายคลิปเนาะ กะขอลาไปก่อน ขอสบายดี สวัสดีเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า